มีของดีมาให้ดูกันอีกแล้วครับ กับ Honda HRV สองพันยี่สิบสาม วันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ เน้นของดีมีคุณภาพกันทั้งชุดเลยฮะ เริ่มกันที่ตัวล้อเลยครับ ล้อแท้ Wake Wheel วี เอฟ ศูนย์หนึ่งสาม ครับ สี่ เอช จี เอส หน้าบาจุดช่วงล่าง Profender Fit Z นุ่มนวลทรงสวย ปรับนุ่มแข็งได้ สิบหก ระดับ ระบบเบรกอัปเกรดด้วย เอ พี Racing หก pot ใหญ่สีแดงจาน สามร้อยห้าสิบห้า มิล อุปกรณ์ครบชุด เริ่มแล้วก็ลุยกันเลยครับ เราก็ทำการรื้อช่วงล่างเดิม ระบบเบรกเดิมต่างๆ ออกให้หมดนะครับผม แล้วก็ทำการ setting โช้ค strut ใหม่ครับวัดระยะ stroke ระยะความสูงต่างๆ ให้ถูกต้องตามสเปคนะครับ เพื่อให้โช้คเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เพื่อนๆอยากได้ทรงแบบไหน feel แบบไหน request มาได้เลยครับผม โช้คตัวนี้เป็นรูปแบบ strut สไลด์กระบอกนะครับ มันจะไม่ไปยุ่งในเรื่องของการบีบสปริง มันจะทำให้ความนุ่มนวลของตัวสปริงเนี่ยคงที่อยู่ได้เท่าเดิม ส่วนเรื่องการปรับความนุ่มแข็งเราสามารถปรับที่หัวโช้คได้เลยนะครับ ต่อเนื่องงานระบบเบรกครับ เราก็ทำการรื้อเบรกเดิมออกให้หมด แล้วก็ทำการติดตั้งชุดเบรกใหม่เข้าไป อันนี้ขั้นตอนสำคัญนะครับลืมไม่ได้กับการทาน้ำยากันคายน็อตต่างๆนะครับ เพื่อให้น็อตเนี่ยมีความแน่นได้มาตรฐานแล้วก็ปอนทุกจุดนะครับ ระบบเบรกนี้ต้องเน้นกันหน่อยครับ ก่อนใส่จานเราก็เคลียร์ผิวหน้ากันนิดนึงครับ ติดตั้งเข้าไปครับกับจานขนาด สามร้อยห้าสิบห้า มิลลายเจาะรูเซาะร่อง ขั้นตอนการติดตั้งเบรกเนี่ยบอกเลยนะครับว่าต้องใช้เวลามากๆ เพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับกับเบรก หก pot เอ พี Racing นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆครับสายถักเบรกเรามีให้นะครับ ตัวนี้ช่วยให้น้ำมันเบรกเนี่ยมาได้เต็มระบบมากยิ่งขึ้น และขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับคือการไล่น้ำมันเบรกใหม่ทั้งระบบครับเราใช้น้ำมันเบรกแท้โฟตอนไล่ให้หมดนะครับทั้งด้านหลังและด้านหน้านะครับเราไม่ได้ไล่แค่ชุดด้านหน้าอย่างเดียว เพื่อการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพของเบรกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อมั่นในทีมงานของผมผมต้องจัดให้ดีที่สุดครับไล่น้ำมันเบรกเสร็จเรียบร้อยก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ recheck นิดนึงครับเป็นอันเรียบร้อยครับก็เตรียมพร้อมที่จะไปขึ้นตั้งศูนย์กันนะครับจุดสำคัญครับการปอนล้อเราย้ำทุกครั้งนะครับทุกคันทุกล้อทุกมุมนะครับแล้วก็ทำการหมุนเช็คกันนิดนึงครับดูว่ามีติดก้านติดล้ออะไรหรือเปล่า แล้วก็ทำการวัดระยะ stroke โช้คเหมือนเดิม เช็คว่าถูกต้องตามสเปคที่เราเซตไว้ไหม จากนั้นก็เลื่อนไปขึ้นเครื่องตั้งศูนย์กันเลยครับ ขั้นตอนสำคัญอีกหนึ่งอย่างก่อนที่เราจะทำการส่งรถนะครับผมตั้งเรียบร้อยก็ไปลองรถกันหน่อยครับดูว่ามีความผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าต้องปรับแก้อะไรไหมจบสมบูรณ์เรียบร้อยครับบอกเลยครับล้อ Wake Wheel ลายนี้เข้ากับเบรก เอ พี สวยงามมากๆทรงรถก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับจัดทรงเตี้ยสวยกำลังดีครับเน้นใช้งานได้สบายๆครับกับชุดโช้ค Profender Fit Z เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากได้สินค้าดีๆแบบนี้ทรงหล่อๆแบบนี้การติดตั้งแบบพิถีพิถันแบบนี้อย่าลืมทักเพจ RS Racing Tyre ได้เลยนะครับ